โอเคนะครับกราบสวัสดีนะน้องๆพี่ๆทุกท่านที่มีจิตใจรักในการตกปลานะครับ วันนี้อยู่กับ Ome Story นะครับ วันนี้เรามาเปิดหมายใหม่นะครับ เป็นหมายห้วยนะครับ เป็นหมายห้วยที่มีน้ำไหลจาก คลอง ชลประทานนะครับ ลงมานะครับ นี่วันนี้เรามาตกเลยนะครับ บริเวณจุดที่มีน้ำไหลนะครับ ใกล้ๆกับจุดที่มีน้ำไหลลงมานะครับ นี่นะครับ โอเคครับนี่นะครับ สภาพหมายโดยรอบนะครับ นี่นะครับ ผมได้ทำการเซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พร้อมที่จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงนะลองมา รับชมรับดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะ เจอปลาอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ปลานิลนะครับปลาสร้อยนกเขาปลาตะเพียนปลาตะกับ แล้วก็ เขาว่ามีปลายี่สกด้วยนะครับนะ ยังไงฝากนะ ติดตามรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับ และฝากเป็นกำลังใจให้การกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ วันนี้ โอเคนะครับ วันนี้คันที่เราใช้ก็คือคัน ไฮบินนะครับ จีเยนะครับ ระยะ 4.5 นะครับ ตกแบบไม้ตายนะครับนะ สายหน้า 10 ปอนด์นะครับ สายเมน 12 ปอนด์นะครับ มาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าทุ่นจะสูงไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว เม็ดนี้เดี๋ยวให้ปลากินหมดหรือว่าปลากินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะปรับกระทุ่นนะครับ ปลาเริ่มมาเข้าแล้วนะครับ ตัวเบ็ดนี่ก็ 0.5 นะครับ นะครับก็ตกนวดนิ่มแล้วก็ เอาขนมปังนะครับขนมปังปั้นนะครับ มาจับจีบอีกทีนะครับ นี่ครับในลักษณะนี้ครับ น้ำประมาณ2 เมตรได้นะครับ ดูโดนนะครับ นี่ครับแต้มแรก นะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ สร้อยนกเขาไซส์สวยๆเลยนะครับ เดินนะครับ ขึ้นเดิน นะครับตัวที่สองนะครับเข้าเต็มปากไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ปรับกระตุ้นสูงเกินไปแล้วครับ โดนนะครับ ออกนะครับ ตัวที่สามนะครับเต็มปากเลยนะครับ นี่ครับแต้มหนึ่งนะครับ นี่ครับดูนะครับตอกครับ นี่นะครับ ปลาสร้อยนะครับสร้อยนกเขา ครับตกแบบไม้ตายนะครับนี่หลังจาก ย้ายจุดนั่งนะครับมา ตกที่นั่งสบายฟ้านะครับแล้วตรงนี้ ก็ตกจุดประมาณใกล้ๆกับจุดเดิมนะครับนะ ปลาเล็กกวนเยอะนะครับ ดูนะครับ นะครับ ดูครับ อุ้ยตัวนี้เข้าคางนะครับ ตัวนี้เข้าคางนะครับ อยู่นะครับ วิ่งแรงมากเลยนะครับ นะครับ ปลาสร้อยนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ถอนนะครับ ถอนนะครับ ลงถึงเล่นเลยนะครับ นี่ครับ ปลาเล็กๆนะครับ ปลา เป็นปลาตะเพียนเล็กๆนะครับ เราก็ปล่อยเขาไป น้องยังโตได้อีก ยังไม่หมดเลยครับ เนี่ยครับ เล็กจริงครับ นะครับ นะครับ เป็นปลาตะเพียนเล็กนะครับ เราก็ปล่อยน้องไปครับ โอเคครับ วันนี้เราก็สมควรแก่เวลาที่จะต้องลากันไปแล้วนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวเราก็มาสรุปยอดกันนะครับว่าได้กี่แต้มนะครับ หลุดไป2ตัวนะครับ หลุดตอนใส่กระชังนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปล่อยซูมก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นปลาสร้อยนะครับ รวม2ตัวที่หลุดไปด้วยก็ได้ประมาณวันนี้ได้ประมาณกี่แต้ม ครับ2 4 5 6 7 แต้มนะครับ รวมที่หลุดไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Ome Story นะครับ ฝากน้าๆพี่ๆและน้องๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับ กดติดตามกด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ